ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกับแอดมินเจมส์นะครับ ก็เนื้อหาคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับการปั้นพอร์ตกันอีกเช่นเคยนะ วันนี้แอดมากับทุน เจ็ดสิบหกจุดสองหก ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะมาปั้นพอร์ตกันเนาะ ซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะปั้นไปได้ไกลแค่ไหน แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เรามาดูโครงสร้างของตลาดกันก่อน ก็หลังจากที่ทองคำนะครับมีการปรับตัวเหนือ high เนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ถือว่าขึ้นมาแรงมากๆคุณผู้ชม แอดนะครับก็มีการเข้าออเดอร์ชุดนี้ไปนะ เนื่องจากออเดอร์ชุดนี้นะครับเป็นออเดอร์ของฝั่ง Demand Zone นะ ซึ่ง Demand Zone ชุดนี้นะครับมันเป็น Demand ที่มีการ reject เนาะแอดเลยมองว่า Demand ชุดนี้เนี่ยมันจะสามารถรับอยู่นะครับ และตลาดมันก็ยังคงเป็นโมเมนตัมของฝั่งขาขึ้นนะครับที่ชัดเจนมากๆ คือตอนนี้เนี่ยถ้าสวนนะครับมันมีโอกาสแพ้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดก็เลยทำการรอย่อ buy นะครับ แล้วก็มีการปรับตัวลงมาแล้วแบบนี้เนี่ยมีการเคลียร์ออเดอร์ของฝั่ง buy ก่อนด้วยนะครับทำให้เราเห็นว่าตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นได้ แอดก็เลยทำการเข้าออเดอร์ไปนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สอง ไม้นะครับ นี่ก็จะมีชุดนี้นะครับที่เราจะไป ที พี ก็คือ ที พี เหนือ swing high คุณผู้ชม high เก่านะก็จะกลายเป็นแนวต้านนะครับเอ่อถ้ามันทะลุลงมานะมันก็กลายเป็นแนวต้านที่ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดก็เลยทำการวางแล้วก็คิดนะครับจากในส่วนของ อาร์ อาร์ เนาะแล้วก็วาง ที พี ไว้ประมาณนี้นะครับประมาณ หนึ่งต่อสองคุณผู้ชม ซึ่งชุดนี้เนี่ยเป็นชุดของ Demand Zone นะครับคือเข้าตาม Demand Zone เลย เพราะว่ามันมีการ reject นะครับของแท่งก่อนหน้าเนาะแล้วก็แท่งนี้เนี่ยมันมีการปรับตัวย่อลงมานะครับเลยทำให้เราเนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะว่าโซนนี้เนี่ยจะสามารถรับอยู่นั่นเองนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับมันก็มีการปรับตัวสูงขึ้นเลยคุณผู้ชม ซึ่งก็จะขึ้นหา ที พี เราแล้วนะนะครับก็บวกไปอยู่ประมาณ ห้าร้อย จุดชุดนี้นะฮะแต่ว่าโมเมนตัมนะครับมันยังคงเป็นของฝั่ง buy นะครับจริงๆเราไม่จำเป็นต้องรีบปิดก็ได้นะเราก็รอให้มันขึ้นไปถึงเลยนะครับแต่ว่าแอดเนี่ยยังคงไม่กันหน้าทุนนะก็จะถือลุ้นนะครับจริงๆเราก็สามารถไป ที พี ที่ด้านบนได้นะมันเป็น high อีกชุดหนึ่งเหมือนกัน ถ้าโมเมนตัมของฝั่ง buy นะครับยังคงเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถ run ของฝั่ง buy ได้ไกลเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราเทรดในโครงสร้างเนี่ยเราก็สามารถปิดตามแผนของเราได้ปกตินะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับมันก็ขึ้นไป ที พี เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมเนี่ยชุดนี้นะครับก็ปิด ที พี ไปก่อนแล้วกันเนาะแอดจะรอทำการเข้าออเดอร์ใหม่นะครับก็บวกไปที่ ยี่สิบสอง ดอลลาร์ก่อนชุดนี้ครับก็เดี๋ยวรอย่อคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีการปรับตัวย่อลงให้นะครับเราก็จะมีการตี fibo นะครับในส่วนของ Golden Pocket เนาะเราจะมีการรอย่อ buy นะครับเนื่องจาก volume ของฝั่ง buy มันค่อนข้างเยอะตอนนี้แอดเทรดน่าจะช่วงเวลาประมาณช่วงบ่ายๆนะครับ volume ฝั่ง buy มาเยอะมาก ก็เราสามารถทำการรอย่อ buy แบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเห็นว่าขาขึ้นมันชัดเจนเนาะมีแรง buy เข้ามาเนี่ยมันไม่ค่อยโกหกนะครับถ้ามันไม่ใช่ช่วงข่าวจริงๆเนี่ยมันกระชากยากนะช่วงนี้เนี่ยมันก็สามารถ run ขึ้นได้แต่ว่าแอดสังเกตนะเวลาขึ้นเยอะๆนะครับมันจะมีการเทกวาดก่อนกวาดเสร็จนะครับขึ้นเหนือ high พอขึ้นเยอะนะครับมีการลงกวาดกวาดเสร็จขึ้นเหนือ high เป็นบ่อยมากนะผู้ชมก็เทรดระวังกันด้วยนะครับอย่าลืมตั้งในส่วนของ เอส แอล กันด้วยนะ ก็คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังอยากเข้ากลุ่มของแอดนะครับตอนนี้ก็ยังคงสามารถเข้ากลุ่มได้อยู่นะเพียงแค่ผู้ชมนะครับเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ FBS นะครับแล้วก็ฝากเงินขั้นต่ำที่สิบดอลลาร์เนี่ยก็สามารถเข้ากลุ่มได้แล้วนะครับก็ใครสนใจนะครับสามารถทักไลน์หาแอดได้เนาะซึ่งแอดเนี่ยจะมีทั้งกลุ่มของ ไลน์ Telegram และกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับ Open Chat เนี่ยคุณผู้ชมสามารถพิมพ์คุยกันได้นะแต่ว่ากลุ่ม ไลน์ Telegram นะครับแอดสามารถ กลุ่มของ Telegram นะครับแอดสามารถพิมพ์ได้คนเดียวเนาะก็นี้เนี่ยจะเป็น sig ของวันนี้นะครับก็มีการบวกไปที่ สองพัน จุดนะครับผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น sig ของเมื่อวานนี้นะครับบวกไปที่ หนึ่งพันหกร้อย จุด ช่วงที่บวกหนักๆก็มีเหมือนกันนะช่วงที่เสียหนักๆก็มีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นตรงกันค่อยเข้าออเดอร์นะถ้าเห็นแบบต่างกันเฮ้ยแอดเจมมองว่ามันควรขึ้นแต่ว่าผมมองว่ามันควรลงเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชมไม่จำเป็นต้องเข้านะครับถ้าเห็นตรงกันค่อยเข้านะถ้าเห็นแตกต่างกันไม่จำเป็นต้องเข้านะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมแอดไม่อยากให้ผู้ชมพยายามตามแต่ sig แอดแอดอยากให้ผู้ชมมีแนวทางเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็แค่ใช้แนวโน้มของแอดเนี่ยเป็นตัวช่วยประกอบการตัดสินใจในการหาจุดในการเข้าออเดอร์นะครับประมาณนี้อ่ะก็ใครสนใจนะครับสามารถทักไลน์หาแอดได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูออเดอร์กันต่อนะครับหลังจากที่มันมีการย่อลงมานะครับมันย่อลงมานิดเดียวเองผู้ชมแล้วมันก็ดีดตัวขึ้นต่อเนาะเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะทำการเข้าออเดอร์ของฝั่ง sell แต่ไม่ใช่ว่าจะ run sell ลงไปไกลนะผู้ชม มันจะเป็นการเข้าออเดอร์ sell นะครับจากโซนของ supply นะผู้ชมชุดนี้ซึ่ง supply ชุดนี้นะครับยังไม่ได้มีการทดสอบจำไว้อย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโซน demand หรือว่าโซน supply นะครับแนวรับแนวต้านเนี่ยถ้ามีการแตะทดสอบแล้วหนึ่งครั้งนะครับครั้งต่อไปมันจะเอาไม่อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นการแตะครั้งแรกนะครับแอดคิดว่ามันเอาอยู่ ก็จะไป ที พี นะครับที่แนวของ demand zone นะครับชุดนี้เห็นไหมแท่ง demand นะครับแท่งสีแดงผู้ชมแท่ง supply นะครับแท่งสีเขียวสุดท้ายก่อนจะลงแอดเคยสอนไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ก็จะเป็นการวางโซนประมาณนี้นะครับก็ใช้ R คุมไว้ที่หนึ่งต่อสองนะครับแล้วก็หาจุด ที พี เนี่ยที่ฝั่ง demand นะครับถ้าเรา sell ของ supply นะครับให้ไป ที พี ที่ demand แล้วก็อย่าลืมตั้ง อาร์ ที่หนึ่งต่อสองนะเพราะว่ามีโอกาสที่มันจะแพ้อยู่นั่นเองนะครับ อ่ะหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้ออเดอร์แล้วก็เกิดการ reject คุณผู้ชมอันนี้คือค่อนข้างมั่นใจนะว่ามันจะลงให้นะครับเนื่องจากแตะออเดอร์แล้ว reject แบบนี้เนี่ย มันทำให้ฝั่ง sell เนี่ยมีการเข้าออเดอร์นะครับจริงๆเราสามารถรอให้มันเกิดการ reject แบบนี้เนี่ยค่อยเข้าออเดอร์ก็ได้นะถ้าใครแบบอยากจะ ต้องการความชัวร์นะครับรอให้มีการทิ้งไส้ลงมาแล้วเราค่อยเข้าออเดอร์ของแท่งเทียนแท่งถัดไปก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีเวลาเฝ้ากราฟนะครับเหมือนแอดเนี่ยเราก็สามารถวายเอ่อวาง limit ไว้ก็ได้นะครับเนี่ยเป็นโซนของ demand นะครับแตะเสร็จปุ๊บมีการทิ้งดิ่งลงมาผู้ชม อ่ะหลังจากนั้นนะครับมันก็ลงมาค่อนข้างรุนแรงผู้ชม ก็มีการขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแอดก็เลยทำการเข้าออเดอร์ไปอีกหนึ่งไม้นะตอนนี้เนี่ยแอดก็บวกไปอยู่ที่เก้าสิบดอลลาร์นะครับแต่ว่าไม่ปิดนะ ก็ต้องถือให้ถึง ที พี นะครับเพราะว่าถ้าเราโดน เอส แอล เนี่ยเราจะโดนทั้งหมดอยู่แล้ว ถ้าจะไปหา ที พี เนี่ยมันก็ต้องไปเลยนะ แต่ว่าถ้าขึ้นย้อนมานะครับเราจะไม่กันหน้าทุนนะชุดนี้ อ่ะตลาดก็ลงไปหา ที พี ได้นะครับคุณผู้ชมไวมากเลยแอดออกไปแป๊บเดียวนะครับกลับเข้ามาลงไปหา ที พี แล้วนะครับเนี่ยแตะที่ demand zone นะครับแล้วมีการดีดตัวขึ้นหน้า buy ตามมากเลยนะ เนี่ยไหมมันมีการ reject อ่ะคุณผู้ชมถ้าปิดแท่งเทียนนะครับแล้วคงอยู่เหนือโซนเนี่ยแอดจะทำการเข้า buy เพิ่มนะ เนี่ยครับแอดบวกไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามดอลลาร์แล้ว ดูเหมือนง่ายใช่ไหมแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ง่ายแบบนี้นะบางชุดเนี่ยมันเข้าไปก็สวนตลอดนะครับแต่ว่าวันนี้มัน เข้าแบบตามออเดอร์เลยครับ demand supply รับอยู่หมดเลย วันนี้ก็ถือว่าแปลกเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูออเดอร์ชุดนี้ครับ ชุดนี้เนี่ยเราสามารถนะครับรอย่อ buy นะครับที่แนว ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ก็ได้นะเป็นการเข้าตามแนว Fibonacci Golden Pocket ก็สามารถทำได้นะถ้าใครที่เป็นแบบสายรอย่อ buy นะครับใช้ Fibo เนี่ยวัดแล้วก็ไป ที พี ที่ลบ ศูนย์จุดสองเจ็ด ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้เนี่ยคือมันแตะแล้วนะครับมันแตะแนว ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วแอดยังไม่ได้เข้าออเดอร์นะแอดกลัวว่ามันจะลงแรงเหมือนกับครั้งอดีตที่มันเคยทำนะครับแต่ว่ามันมีการ reject reject ที่โซน demand นะครับแล้วแตะแนว fibo ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะคุณผู้ชมแอดเลยมั่นใจนะครับว่ามีโอกาสที่มันจะขึ้นได้นะครับ เอส แอล เราไว้ ที่สองร้อยจุดนะประมาณสิบสามดอลลาร์นะครับ ที พี เราอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดดอลลาร์นะครับ อาร์ อาร์ ที่หนึ่งต่อสอง ที พี นะครับแอดจะวางไว้ที่โซน supply คุณผู้ชมเห็นไหมแท่งเขียวสุดท้ายก่อนจะลงแดงนะครับเป็นแนว supply นะหรือว่าแนวต้านนั่นเองนะครับ นี่ วางไว้สองไม้แล้วกัน ประมาณนี้นะครับผู้ชมอย่าลืมนะครับตั้ง ที พี เอส แอล เนี่ยอย่าลืมแบ่งเก็บตรงบริเวณโซนแนวรับแนวต้านด้วยนะ เวลาที่ใช้ในส่วนของ Fibonacci Golden Pocket ก็ตามนะครับอย่าลืมแบ่งเก็บตรงบริเวณโซนแนวรับแนวต้านที่มันมีโอกาสที่จะเกิดการกลับตัวซึ่งถ้าการแตะครั้งแรกนะครับมันมีโอกาสที่มันจะมีการย่อได้นะวันนี้ก็ระวังกันด้วยนะ อ่ะหลังจากนั้นนะครับตลาดก็มีการดีดตัวขึ้นนะครับขึ้นหาแนว supply เลยคุณผู้ชมแล้วก็เริ่มมีอาการย่อนะครับตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยแต่ว่าแอด ที พี ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็บวกอยู่ที่ เอ่อรวม balance นะครับตอนนี้ของเราอยู่ที่สามร้อยสิบสามดอลลาร์นะครับก็บวกไปที่เอ่อสองร้อยสามสิบเจ็ดดอลลาร์คุณผู้ชมก็ถึง ที พี ทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยวันนี้นะครับแปลกมากเลยโซนแนวรับแนวต้านรับอยู่หมดเลย นะครับแต่ว่าก็ต้องเลือกโซนกันนิดนึงคุณผู้ชมเล่นโมเมนตัมของฝั่ง buy เนี่ยจะได้เปรียบมากกว่านะครับโอเคก็คลิปในวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะก็หวังว่าผู้ชมเนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ